สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บข่าวกันต่อเลยค่ะ จาก ไอ ดี Blogger นะคะ ฉันอยากเลี้ยง Big White ค่ะมาอีกแล้ว วันที่ สิบ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เหตุการณ์พลาดพลั้งของหลี่เซียน ความนิยมที่จางหายไปนะคะ เอ๊ะ ทำไมเขียนอย่างนี้เอ่ย เรามาดูกันว่าเนื้อความข่าวเป็นอย่างไรค่ะ เขาบอกว่ากาลครั้งหนึ่งหลี่เซียนนั้นโด่งดังเป็นพลุแตกมาจากโกโกสควิดก็กลายเป็นดาราระดับท็อป แต่ว่าการเวลาเปลี่ยนไป ตอนนี้เขาไม่เพียงแต่ขาดงานใหม่ๆ แล้วก็ได้รับความสนใจน้อยลงอย่างมาก แม้แต่ความพยายามที่จะรักษาชื่อเสียงของเขา ผ่านการถ่ายภาพนะคะ บนท้องถนนเชิงศิลปะ ก็ยังนำไปสู่เหตุการณ์น่าอับอายในมาเก๊า เลนส์มุมกว้างของเขานั้นจับภาพผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้ชาวบ้านเรียกร้องให้ลบภาพเหล่านั้นออก แม้ว่าเหตุการณ์จะจบลงอย่างสวยงาม แต่ก็ไม่อาจปกปิดสถานการณ์ที่ยากลำบากของเขาที่ว่าไม่มีงานแสดง มีแต่การถ่ายภาพบนท้องถนน เหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นตัวอย่างในตำรานี้ แท้จริงแล้วเผยให้เห็นวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดของหลี่เซียน ความนิยมของเขาจางหายไปนานแล้ว และอาชีพการงานของเขาก็ดูว่าหยุดชะงักไม่มีละครใหม่ออนแอร์ ไม่มีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เข้าฉาย และแม้แต่การรับงานโฆษณาก็ลดลงอย่างเงียบๆ แทนที่จะใช้ประสบการณ์ส่วนตัวเพื่อส่งเสริมสิทธิความเป็นส่วนตัว กลับกลายเป็นความพยายามอย่างสิ้นหวัง ที่จะดึงดูดความสนใจแล้วก็รักษาความทรงจำของสาธารณชน ผ่านการถ่ายภาพบนท้องถนนในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นของเขากำลังดิ้นรน หาบทบาทคุณภาพสูงขยายไปสู่ภาพยนตร์ และแม้แต่รองเข้าร่วมรายการวาไรตี้ เพื่อสร้างฐานแฟนคลับให้แข็งแกร่งขึ้น หลี่เซียนกลับถูกพบเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า กำลังปรับเลนนะคะ ยี่สิบแปด มอมอของเขาบนถนนในมาเก๊า พยายามใช้สารคดีสไตล์ผลงานชิ้นเอก เพื่อปกปิดความว่างเปล่าของความคิดสร้างสรรค์โดยไม่รู้ตัวว่าในสายตาของผู้ชม นี่เป็นเพียงการปกปิดการขาดโอกาสในการแสดงของเขา สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือ การแสร้งทำเป็นศิลปินนี้เนี่ยหากแยกออกจากผลงานที่มีสาระสำคัญอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของเขาในสายตาของสาธารณชนได้ง่ายๆ ในขณะที่ชาวเน็ตในตอนแรกชื่นชม ความเคารพต่อกฎหมายและท่าทีที่อ่อนน้อมถ่อมตนของเขาแต่หลายคนก็ชี้ให้เห็นว่าถ้าเขาไม่ฝึกฝนทักษะการแสดงและเลือกบทที่ดี แต่กลับใช้เวลาทั้งหมดไปกับการแสร้งทำเป็นฉลาดหลักแหลมต่อหน้ากล้อง ในที่สุดเขาก็จะถูกลืมไปจากวงการ ท้ายที่สุดแล้วคุณค่าหลักของนักแสดงอยู่ที่การถ่ายทอดตัวละคร ไม่ใช่ความงามตามธรรมชาติจากโซเชียลมีเดีย ในขณะที่แฟนๆยังคงประทับใจในตัวตนที่แท้จริงของหลี่เซียน วงการบันเทิงก็ได้หันไปให้ความสำคัญกับนักแสดงรุ่นใหม่ที่สร้างผลงานและทำงานอย่างขยันขันแข็งและสม่ำเสมอแล้ว ที่จริงแล้วการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในวงการบันเทิงจีนนั้น ไม่มีที่ว่างสำหรับดาราดังที่ปล่อยตัวสบายๆ จากหยางหยางถึงเสี่ยวจ้าน จากจูอี้หลงถึงหวังเฮอตี้ บรรดาผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ต่างก็ปล่อยให้ผลงานของพวกเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ ในทางตรงกันข้ามหลี่เซียนไม่มีละครที่ประสบความสำเร็จเลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และความพยายามในภาพยนตร์ของเขาก็ได้รับการตอบรับที่ไม่ค่อยดีนัก ตอนนี้แม้แต่ถ่ายภาพแนวสตรีทของเขาก็ยังประสบปัญหาทางกฎหมาย ถ้าเขาไม่กลับไปสู่สายงานหลักของตัวเอง มุ่งมั่นฝึกฝนทักษะการแสดง และเลือกโปรเจกต์อย่างรอบคอบ และอาศัยเพียงแค่การสร้างกระแสเป็นครั้งคราวเพื่อรักษาความนิยม ในที่สุดเขาก็จะถูกลืมไปจากสายตาของผู้ชมอย่างสิ้นเชิง ภาพถ่ายสามารถลบได้ แต่ช่องว่างในอาชีพการงานนั้นลบไม่ได้ ด้วยการคลิกเพียงแค่ครั้งเดียว อิสรภาพในการถ่ายภาพที่แท้จริงไม่ใช่การเดินไปตามท้องถนน แต่เป็นการยืนอยู่ท่ามกลางแสงไฟ และใช้พรสวรรค์ของคุณทำให้ผู้ชมเต็มใจหยุดดู มิฉะนั้นไม่ว่าคุณจะโพสต์ภาพถ่ายที่ไม่ได้ตัดต่อ และอารมณ์ขันแบบถ่อมตัวมากแค่ไหน มันก็เป็นเพียงซากปรักหักพังที่เหลืออยู่ หลังจากกระแสความนิยมซาลงนี่ก็เป็นบทความข่าวนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ กับการที่แค่ศิลปินนะคะ คนหนึ่งอ่ะ ไปแบบว่าไปมาเก๊าเนาะ ก็มีเวลาไปมาเก๊าปกติเขาอยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ก็พอไปมาเก๊าเขาก็คงอยากจะถ่ายภาพเนาะ เออ พวกตึกรามอะไรต่างๆ ของเมืองมาเก๊ามา แล้วก็ไปเจอแค่กรณีที่แบบอาจจะไปติดหน้าคนอะไรเงี้ย เขาก็เลยเข้ามาเตือนคุณหลี่เซียนเท่านั้นว่าลบออกได้ไหมอะไรได้ไหม ซึ่งคุณหลี่เซียนเองเขาก็ขอโทษไปแล้วนะคะ แต่ว่าทางบล็อกเกอร์นักข่าวอะไรพวกนี้ก็มาเขียนขยายประเด็นซะ กลายเป็นแบบเหมือนจะเป็นวาระแห่งชาติเลยนะคะ แล้วก็ไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการเลือกงานของคุณหลี่เซียนอีกนะคะ จริงๆแล้วเขาก็รับปกติปีละเรื่องเองนะคะ <laughs> คุณหลี่เซียนไม่ได้แบบว่าเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นมากเท่าไหร่ ถ้าเราสังเกตดูแต่เขาก็บทที่เขาได้รับก็จะเป็นบทที่ทำให้พวกเราอินได้ทุกเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ ก็จุดนี้ก็เป็นเรื่องของศิลปินละกันเขายังสบายๆอยู่เลยนะคะ แล้ว แล้วนักข่าวนี่จะไปอะไรกับเขามากมายนะคะ เขียนเหมือนแบบเป็น เป็นคุณครูเหมือนกับแบบเป็นพ่อแม่เขาเลยเออไปเตือนเตือนโน่นนี่นะคะ เอาละค่ะ ก็รู้ไว้ใช่ว่าละกันนะคะ คนเข้ามาอ่านเยอะนะคะ สามล้านเหมือนกันค่ะ ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ